ไปดูกันที่มอเตอร์สปอร์ตนะครับแซนดี้ เคราแก้ว สตูวิกครับนักแข่งหนุ่มไทยกวาด สาม ถ้วยรางวัล Thailand Super Series สนามเซปังที่ประเทศมาเลเซียครับ
และ จี ที โฟร์ ครับ race ที่ เจ็ด
ศึกรุ่นใหญ่ครับซูเปอร์คาร์ จี ที สาม รายการ Thailand Super Series สนาม
เดี๋ยวต้องไป
สี่ ครับที่สนามเซปัง International Circuit ประเทศมาเลเซียแซนดี้ เคราแก้ว สตูวิกนักแข่งหนุ่มไทยดีกรีแชมป์ซูเปอร์คาร์ สาม สมัย ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบสอง โชว์ฟอร์มเยี่ยมครับลงแข่ง สาม race คว้าถ้วยรางวัลอันดับ สี่ สอง และ ห้า ตามลำดับ เก็บคะแนนสะสมเพิ่มมากขึ้น โดยแซนดี้ยังคงประกบคู่กับเต็งยี่ ทีมเมทชาวจีนครับโดยใช้รถ Audi อาร์ แปด จี ที สาม Evo สอง หมายเลข สามสิบเจ็ด สังกัดทีม B-Quik Absolute Racing โดยทั้งคู่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะเรสวันเสาร์สามารถทำผลงานจบอันดับที่ สอง ครับ ส่วนสนามต่อไปนับเป็นสนามปิดฤดูกาลและตัดสินแชมป์ซึ่งจะแข่งขันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ